ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ปล่อยตัวนักวิ่งครับ ปล่อยตัวนักวิ่งนะครับ นักวิ่งไปแล้วนะครับ ปล่อยตัวนักวิ่งเรียบร้อยครับ
ออกเลยได้ไหม
หมดนะครับนักวิ่งหมดแล้ว ต่อไปจะเป็นนักวิ่งแฟนซีครับนักวิ่งแฟนซี
ซึ่งนะตอนนี้ก็ปล่อยตัวเส้นทางที่เรียบร้อยแล้ว
นักวิ่งแฟนซีนักวิ่งแฟนซี
นะครับคอยติดตามได้อยู่เพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็ยังมีรถของ ambulance
นักวิ่งแฟนซีนะครับ
เหตุฉุกเฉินหรือใดๆนะก็สามารถที่จะ ชาร์จได้
ตอนเนี้ย
ยืนหน้ากระดานเต็มถนนจ้า
ตอนนี้นักวิ่งปล่อยตัวไปแล้วนะครับรอนักวิ่งเข้าเส้นชัยครับนักวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะท่านให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานนะคะ
รอนะครับรอนะ
นะคะในวันนี้ด้วยนะคะต้องขออนุญาตขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับ